สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะมาทวนความรู้จากการเรียนออนไลน์กันนะ เนื้อหาทั้งหมดที่จะได้ดูต่อจากนี้ คือการสรุปออกมาจากหนังสือเรียนของพวกเราเมื่อเทอมที่แล้วเลยนะ เป็นยังไง มาดูกัน เรื่องแรก ระบบทางเทคโนโลยี เราจะมาพูดถึงกันเรื่องระบบของเทคโนโลยี ก่อนอื่นเลย ระบบคืออะไร เราลองคิดถึงน้ำดูก็ได้นะ น้ำเฉยๆ เราก็รู้ว่ามันคือน้ำใช่ไหม แต่ถ้ามันไหลมาจากตาน้ำผุด กลายเป็นแม่น้ำ น้ำซึมลงในดิน กลายเป็นน้ำผุดอีกทีหนึ่ง หรือว่าน้ำระเหยเป็นก้อนเมฆ แล้วก็ตกลงมาเป็นน้ำฝนอีกทีหนึ่ง เราพอจะนึกภาพออกใช่ไหม ว่ามันมีระบบหรือว่าความเกี่ยวเนื่องกันยังไง นั่นแหละ ระบบก็คือบางสิ่งที่เกี่ยวโยงกันและส่งผลต่อกันและกัน โดยมีจุดประสงค์หรือว่าปลายทางเนี่ยเหมือนกัน ทีเนี้ยเทคโนโลยีคืออะไร เทคโนโลยีก็คือบางสิ่งที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาบางสิ่งแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยไอ้ระบบทางเทคโนโลยี ก็คือความเกี่ยวโยงและความสัมพันธ์กันของเทคโนโลยี แค่นั้นเอง ใช่ ทีนี้ในโลกของเราอะนะ มันก็มีหลายศาสตร์หลายวิชา อย่างเช่นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ทั้งหมดอะ มันก็มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องหมดแล้ว จริงปะ เพราะอะไรน่ะเหรอ เวลาโลกของเรามันพัฒนาก้าวหน้าไปแล้วเนี่ย มันไปเรื่อยเลยนะ คนเราก็จะเจอปัญหาต่างๆตามมาจริงไหม มันไม่มีอะไรราบเรียบ หรือว่าบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องแก้ไขมันเนี่ย เราก็ต้องสร้างบางสิ่งขึ้นมา ก็เลยเรียกกันว่าเทคโนโลยี อย่างเช่นการผลิตรถในสมัยก่อนนะ คือเมื่อก่อนคนขี่ม้าใช่ไหม แล้วม้าเนี่ยมันก็วิ่งไปช้า แล้วบางทีมันเหนื่อยก็ต้องพัก ถ้าอยากไปเร็วๆ คนเราก็เลยหาวิธีขึ้นมา นั่นแหละ ก็เลยผลิตรถ ไม่พอ สักพักผลิตเครื่องบินอีก ทีเนี้ยอนาคตยังมีการสร้างทฤษฎีที่จะเคลื่อนย้ายด้วยการวาร์ปอีกนะ เอาเข้าไปใหญ่ หรือแม้แต่การวาดรูปนะ ในสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์เราวาดภาพลงบนผนังถ้ำหรือว่าบนก้อนหินใช่ไหม ต่อมาก็มีการใช้กระดาษ พอกระดาษไม่พอ ผลิตกระดาษไม่ทัน เราก็วาดเป็นไฟล์ดิจิตอลไปเลย มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยไม่เคยที่จะหยุดคิด ไม่เคยที่จะหยุดทำ และแน่ๆเลย เทคโนโลยี ไม่เคยหยุดการพัฒนาไว้แค่นี้แน่เว้ย ทีนี้ พอฟังมาถึงตรงเนี้ย เรามาดูเนื้อหาของระบบทางเทคโนโลยีกันดีกว่า เดี๋ยวออกทะเลไปไกล อย่างแรกเลย ตัวป้อน ตัวป้อนเนี่ย ที่เราเรียกว่าตัวป้อน ก็คือเวลาที่เราเอาอะไรใส่เข้าไป นึกออกใช่ไหม นั่นแหละเรียกว่าตัวป้อน แล้วต่อมาเนี่ย ก็คือกระบวนการ พอเราป้อนเข้ามาแล้วใช่ไหม มันก็จะมีบางสิ่ง ที่อยู่ในการทำอะไรต่างๆ เราจะเรียกว่ากระบวนการ เสร็จแล้วผลที่ออกมาเนี่ย เราต้องเรียกว่าผลผลิต ระบบทางเทคโนโลยี มีอยู่สามอย่างนี้แหละ ก็คือป้อนเข้า ทำ แล้วก็ส่งออก แต่ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ เราเรียกว่าข้อมูลย้อนกลับ ข้อมูลย้อนกลับก็คือบางสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันบอกแล้วว่าสามารถทำได้ดีกว่านี้นะ นึกไม่ออกใช่ไหม มาดูนี่ นี่คือสมชาย สมชายปั่นจักรยาน แรงถีบเนี่ยคือตัวป้อน เฟืองล้อของจักรยานที่กำลังหมุนเนี่ยคือกระบวนการ ที่เกิดจากแรงจากตัวป้อนใช่ไหม ทีเนี้ยจักรยานก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า นั่นคือผลผลิต แต่ถ้าสมชายอยากไปได้เร็วขึ้นเนี่ย เขาจะต้องถีบให้แรงและเร็วขึ้น ตรงเนี้ยแหละก็คือข้อมูลย้อนกลับ ที่มันบอกกับสมชายว่า ถ้าสมชายอยากจะไปเร็วขึ้นเนี่ย ต้องถีบให้เร็วและแรงขึ้น แสดงให้เห็นว่าคนเราเนี่ย เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำ แล้วก็ยังเก็บมาคิดมาพัฒนาได้อีกนะ เราเลยพบเห็นการขยายตัวของอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในทุกวันเว้ย อ่ะ ฟังข้อดีมาเยอะแหละ เรามาดูข้อเสียของเทคโนโลยีกันดีกว่า ในทุกปีเนี่ย เราจะเห็นและพบได้เลยว่ามีปรากฏการณ์มากมายในโลกใช่ไหม อย่างเช่นโลกร้อนเพราะว่าการตัดไม้ โลกร้อนเพราะการปล่อยรถ ให้มีไอเสีย หรือแม้แต่ การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กันน้อยลง เพียงเพราะเราคุยกันได้ง่ายขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย จริงไหม อืม นั่นแหละ พวกเราลองคิดดูอีกนะ ว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่าที่เป็นผลกระทบ และไอ้พวกผลกระทบที่เป็นด้านลบเนี่ย สักวันเว้ย มันจะถูกพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี อย่างเช่นในปัจจุบันก็มีการใช้พลังงานทดแทน การใช้รถไฟฟ้า การสร้างวัสดุหรือเครื่องมือต่างๆ แทนการใช้ไม้จากการตัดไม้ เป็นต้นนะนะ โอเค จบแล้วบทที่หนึ่ง แค่นั้นเองเว้ย มาต่อที่บทที่สองเลยดีกว่ามา บทนี้เราจะชวนให้พวกเราเนี่ยมาคิดให้เห็นภาพของการทำงานบางสิ่ง เราเรียกว่า กระบวนการเชิงวิศวกรรม ก็คือถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ควรที่จะเลือกอุปกรณ์ให้เข้ากับการทำงาน ถ้าจะสร้างบ้านก็ต้องเลือกอะไรที่แข็งแรงคงทนใช่ไหม คงไม่มีใครเอากระดาษมาสร้างเป็นบ้าน เพราะน่าจะปลิวไป หรือว่าเวลาฝนตกเนี่ย ก็เปื่อยลง ในทางการเรียนในห้องเรียนเนี่ย เราจะได้เรียนเรื่องการต้มไข่ใช่ไหม ที่จะมีคุณครูมาถามนักเรียนว่านักเรียนมีวิธีการต้มไข่ยังไง คือที่จริงเนี่ยเขาอยากจะรู้แค่ว่าเราเนี่ยมีวิธีการคิดเป็นขั้นเป็นตอนไหม มีวิธีคิดเหมือนหรือต่างกันยังไงแค่นั้นเอง คือถ้าเราคิดเป็นขั้นตอนแล้วเนี่ย เราจะมองเห็นภาพอะไรก็ตาม เราจะคิดเป็นขั้นตอน แล้วก็ จะทำให้เราเนี่ยจัดการความคิดของตัวเองได้ดีขึ้น อย่างเช่นเนี่ย กาต้มน้ำ ถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ย น้ำก็ไม่ร้อนใช่ไหม เราต้องไปเสียบปลั๊กก่อน เห็นไหม แค่เนี้ยเป็นขั้นตอนแล้วนะ โอเค จบเลยบทที่สอง เร็วมาก มา ต่อกันในส่วนของบทที่สาม บทที่สามส่วนเนี้ย จริงๆอ่ะ ในหนังสือเขาจะยกกรณีศึกษามาให้พวกเราดูแล้วก็คิดตามนะ เรามาดูกรณีแรกดีกว่า ที่จริงอ่ะ ในหนังสือเขาแค่อยากจะรู้ ว่าเรามีระบบการคิดยังไง แต่จะให้เห็นภาพมากขึ้น เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน มาดูระบบที่จอดรถอัจฉริยะ ที่บอกแล้วว่ามีที่ว่างจอดได้กี่ที่ จอดได้ที่ช่องไหน คือจะมีเซ็นเซอร์เมื่อรถเข้ามาจอด เซ็นเซอร์นั้นจะส่งสัญญาณไปที่คอมพิวเตอร์ตัวกลาง แล้วก็นับว่าตรงเนี้ยไม่ว่าง เราก็จะแสดงผลขึ้นที่จอว่าช่องเนี้ยมีรถมาจอดแล้ว ง่ายมากๆ จริงไหม เราเชื่อเลยนะเว้ยว่าพวกเธอมองภาพออก แต่ถ้ามองภาพไม่ออก ลองเปิดดูวิดีโอนี้อีกที หรือจะเปิดกี่ทีก็ได้นะ เพราะเนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาทางเทคโนโลยี ในการเรียนออนไลน์เหมือนกัน ที่เราเนี่ยสามารถดูกี่ทีก็ได้ สงสัยประเด็นไหน จะเปิด Google หาคำตอบเลยก็ได้นี่ไง เราพัฒนาร่วมกันไปอีก หวังว่าเนี่ยจะเป็นการพัฒนาที่ดีนะ เพื่อโลกที่ดีขึ้น แล้วก็ เพื่อเทคโนโลยีที่ดีขึ้นเช่นกัน